สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสำหรับใครที่ล็อกโปรไฟล์ Facebook ไม่ได้นะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงหน้าโปรไฟล์ตรงนี้ แล้วก็ตรงที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ หาตรงคำว่าล็อกโปรไฟล์ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ครับ หาแล้วไม่เจอนะครับ อีกหนึ่งวิธีในการล็อกโปรไฟล์นะครับ ขั้นแรกนะครับ กดตรงที่ขีด 3 ขีดใช่ไหมครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ กดที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ จากนั้นก็กดที่การตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นคำว่าการล็อกโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดล็อกโปรไฟล์เลยนะครับ นี่นะครับ ล็อกโปรไฟล์ของคุณแล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ ให้เราทำการอัปเดต Facebook ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ เผื่อมันจะบั๊กนะครับ ก็มีวิธีมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ล็อกโปรไฟล์เฟซไม่ได้นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ